ป๋าต๊อบปติญญาได้บทเรียนจากเพื่อนรักยู่ยี่อลิสาทุกครั้งที่เจอกันลั่นเพื่อนเป็นผู้มีพระคุณเช่นกันเป็นอีกหนึ่งนักธุรกิจกิจพันล้านทอมรุ่นใหญ่กระเป๋าหนักป๋าต๊อบปติญญาควรตระกูลเจ้าของหัวใจของนักแสดงสาวปีใหม่สุมนรัตน์วัฒนาเสลารัตน์เมื่อไม่นานมานี้ป๋าต๊อบก็ได้ไปออกรายการดังกับเพื่อนซียู่ยี่อลิสาอินทุสมิทอีกด้วยซึ่งเราก็ได้มีโอกาสเจอป๋าต๊อบในงาน เอ ดี อี เอ็น เอ เอ เอ็กซ์ เอส ไอ เอ็น โอ ที เอ งานนี้ก็เลยไม่พลาดขอสัมภาษณ์อัปเดตชีวิตรักมากกว่าสิบปีกับสาวปีใหม่วิธีดูแลตัวเองให้แข็งแรง และความรู้สึกถึงเพื่อนรักอย่างยู่ยี่กันสักหน่อยหลังจากที่ได้ได้ไปออกรายการกับยู่ยี่เพื่อนเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ยู่ยี่มีชีวิตดีเป็นผู้หญิงที่กล้าหาญที่สุดที่พี่รู้จักคนหนึ่งตอนนี้นางหางานทำพร้อมแล้วสำหรับวงการจ้างได้อยากให้เพื่อนมีงานเยอะๆยู่ยี่ยกให้พี่ต๊อบเป็นผู้มีพระคุณเราจะว่ายังไง สำหรับพี่เขาก็เป็นผู้มีพระคุณเหมือนกันทุกครั้งที่ไปเยี่ยมในเรือนจำเราได้บทเรียนกลับมาทุกทีพี่เปลี่ยนไปเยอะมากหลังจากที่ไปเยี่ยมเขาใจเย็นขึ้นเยอะเราแลกเปลี่ยนความคิดกันตอนนี้ช่วยเหลือกันไปเพื่อนกันทุกสุขเราอยู่ด้วยกัน ตอนนี้ยู่ยี่พร้อมแล้วออกกำลังกายทุกวันสวยงามรูปร่างดีขึ้นกล้องพี่ว่าสังคมเราบางทีลืมให้โอกาสคนคนเราผิดพลาดได้ทุกคนหากให้อภัยกันมากขึ้นอาจจะทำผิดน้อยลงก็ได้นะสุขภาพตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างปรัชนีสุขภาพเราตอนนี้ดีมากเหมือนอายุสามสิบเลิกบุหรี่ครบห้าปีกว่าส่วนเลิกยาเสพติดนี่ก็สิบสามปีแล้วเลิกเหล้าสิ่งมึนเมาไม่อยากกลับไปเป็นคนที่พี่ไม่ชอบอีกตอนนั้นไม่ชอบตัวเองจริงๆนะที่ออกไปตามมุมสังคมถ้าไม่เมาทำไม่ได้หรอกมันทุเรศเมื่อก่อนไม่เคยทำตัวน่ารักกับใครเลยไม่เคยมีความสุขเดี๋ยวนี้เราเจอใครก็ยิ้มรู้สึกสบายตัวขึ้นตั้งเยอะความสุขมันมีง่ายเมื่อก่อนยากมากคิดว่าต้องได้นั่นนี่เบียดเบียนคนอื่นไปหมดส่วนหนึ่งเป็นเพราะปีใหม่ขอให้เลิกหรือเปล่าจริงๆถ้าตอนนั้นไม่เลิกปีใหม่ตายนะเพราะน้องเขามาใช้กับพี่มาเมากับพี่เขาห้ามไม่ได้เหมือนเขามี mission เกิดมาเพื่อหยุดพี่พี่รักเขาความสดใสของเขาหายไปหลังจากที่เมารอยยิ้มเบิกบานเสียงหัวเราะกระดิ่งหายไปเลยพี่เลยเลิกสิ่งไม่ดีทั้งหมดเพื่อเขาตอนนี้คบกับปีใหม่ได้สิบสี่จะสิบห้าปีแล้วเราฉลองกันทุกวันอยู่แล้ว หวานทุกวันมีทะเลาะมีเบื่อบ้างคนอยู่ด้วยกันส่วนมากเรางี่เง่าแต่จะทะเลาะกันยังไงเราก็ไม่เคยบอกเลิกไม่สาดคำพูดแรงให้รู้สึกแย่ไม่เอาเรื่องเก่ามาพูดต่างคนต่างสงบสติอารมณ์ดีขึ้นค่อยมาคุยกันสุดท้ายขอฝากร้านใหม่ที่กำลังจะเปิดน่าจะอีกประมาณสองเดือนเป็นร้านอุปกรณ์ฮีลลิ่งช่วยรักษาคนด้วยเสียงแต่ไม่ใช่เสียงพูดนะให้คนใจเย็นมากขึ้นเป็นมิตรภาพระหว่างเพื่อนที่ดีมากเลยนะคะสำหรับป๋าต๊อบและยู่ยี่เป็นเพื่อนที่ไม่เคยทิ้งกันไปไหนเลย